พอดีพอดี
ผมมีบัตรผมมีบัตรพลาดนะ
พอดีกำนันให้บัตรมา
กำนันให้บัตรมาแต่ผมมีบัตรจำนำนะพี่
ครับโอ้โหพี่ เต็มเลยพี่ถอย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 
ของมันลดราคาพี่ไม่ถ้าเราไม่ไปบู๊แล้ว
ดับเพลิงดับเพลิง ดับเพลิงพี่ดับเพลิง
อ่ะดับเพลิงดับเพลิง
พอดีผมลืมไปผมลืมเอาบัตรกำนันมาเดี๋ยวผมกลับไปเอาบัตรกำนันก่อน
<laughs> โอโอเค โอเคโอเค พี่ ถ้าเราไปเอาบัตรเราจะพลาดสินค้าลดราคานะพี่มันหมดนะ
ไม่บทช่างช่างมันพี่มันบัตรกำนันผมมีอยู่ถึง
อ๋อยังมีเวลาใช่ไหม
วันที่ห้า
โอเคโอเค
ครับผมถึงวันที่ห้า
โอเคโอเค
เฮ้ยบ้าเปล่าเนี่ยมายืนอัพเกาะ ยังไม่ได้เกาะแล้วมายืนอัพ เจ๊เมียว ชื่ออะไรนะเนี่ยชื่ออะไรนะเมียว
โอ้
แมวแมว
คือเอิ้นคือคือเอิ้นเจ้แท้
เอิญ
เอากับเอื้อนตามมันน้องเมื่อกี้นี่แล้ว
อ๋อ เอิ้นตามน้องเจนเจ้
ครับน้องเอื้อนตามแล้วไปแทนน้องเกียรไปนอนแล้วบ่
เอ้าเจ้าบ่เชิญเพิ่นมาเนาะเพิ่นสิได้เล่นนำเด้อ
เจ้าแล้วก็ไม่เห็นเพื่อนเนาะไม่เห็นชื่อเพื่อนอ่อนเนาะ เห็นได้ชื่อเจ้าเนาะ
เล่นอยู่ เล่นอยู่ ก็เพิ่งเล่นจบเกมกันแล้วก็ออกมานี่แล้วเจ้าก็เชิญมานี่
เรียนอยู่ติ บ่ โอ้ยทำนั้นเจ้าก็ขี่รถฟาร์มเนาะ
<laughs> ขันยาง
โอ้ย ตายแล้ว พากันอยู่ไหนดับเพลิงอยู่เหรอ
อ้าวมอนเจอบัตรกำนันแล้วเหรอ
แม่ผม มาดูไอ้นี่พี่ผมมาตรวจดูไอ้เนี่ยมันมีไม้เถื่อนหรือเปล่า
โอ้โอ้โอ้ เกือบโดนตัวเอง แม่พอกำลังวางก็ดันติดบั๊ก เกือบตาย
ผมมาดูโรงเลื่อยพี่โรงเลื่อย โรงเลื่อย มีไม้เถื่อนเนี่ยผมได้เสา
อืม
ตรวจดู กำนันให้มาตรวจดูโรงไม้ตรงนี้โรงเลื่อยนี่
อ้าวกำนันเขาให้งานมาด้วยเหรอพี่ผมนึกว่าให้ฟรี
มีไม้เถื่อนหรือเปล่า ให้งานเลยพี่
อ๋อให้งาน
ครับงานแรก ทำงานแลกบัตรกระเป๋าสองอยู่นี่นะ
ผมได้กระเป๋าแล้วพี่
เสียงใครมันดังจังวะโอ้เสียงวิ่งตัวเองหาเอ้ยหลอนเนี่ยเสียงวิ่งตัวเอง
เอ๊ะใครมาอยู่ข้างหลัง
อยู่ไสจ้ากระเป๋าซอง
อยู่นี่ครับผมอยู่น้ำผมนี่ครับ
หมายเลขสองบ่
ชื่ออะไรชื่อเมียวเหรอ
ครับ
หรือเหมียว
ชื่อเหมียว
ครับบัตรหลังน้อยๆนะครับ
แมวเหรอ
อ๋อจ้ะ แล้วแต่สิ
เหมียว
แมว
เอิ้นโลดจ้ะ
เอิ้นเหมียวก็ได้เอิ้นเหมียวเอิ้นแมวก็ได้พี่
แคทเหรอชื่อแคท
เป็นจั่งใดก็แล้วแต่
เออเออเรียกแคทก็ได้พี่ง่ายดีเพราะด้วย
แคท โอเค ใช่
แคทแคทวูแมน
<laughs>
แต่ถ้าเราจะไปซื้อของเราต้องใช้แคทนะ
โอ้ยอยู่ข้างบนนี่ก็มี มันหายเจ้าเลียนไปเอาไก่เลย
กูจับสาม
บ่เห็นเด้ว่าหั้น คันซั้นก็บ่แล่นมา
ใครเอา จับสามหรือขาตั้งไหม
เอา
เอาครับเอาครับ
โอเคโอเคเอาบัตรกำนันมาแลกเอาบัตรกำนันมาแลก
ต้องการใส่พอดีเลยครับ ต้องการจะใส่ เอ เค พอดีเลยครับ
โอเค เอาขาตั้งหรือจับสาม
ตั้งก็ได้จับก็ได้ครับ
ฟิวสันเอาอะไร
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ยังไม่รู้เลย
<laughs> มีการคิดด้วยแหมแป๊บหนึ่ง
เอาเก็บเสียง
นั่นแหละยายาครับยาเอาหมวกสองหมวกสอง
เออเอาเก็บเสียงมาแลกเลยมาเลย
ฮะ
เอาเก็บเสียงมาแลกก็ได้
เอาไม่ใช้ผมต้องการเก็บเสียง
<laughs>
ได้ไปอยู่ข้างถังนี่เดี๋ยวเก็บให้
โอ้ยกระสุนในอาร์อยู่นี่เพียบเลยพี่
เอาอะไรฟิวสันว่ามา
เก็บที่มีเหรอ่ะ
จับสามกับขาตั้งเอาอะไร
พี่
ไม่เอาผมมีแล้ว
เอามาให้ผมพี่เอามาให้ผมนี่อย่าไปคุยกับฟิวสัน เจ็บคอ
เอาหัวใจ
พี่จะวิ่งหนีไปไหนไปไหนนี่
เลมอนเอาอะไร
อะไรก็ได้พี่จับก็ได้ขาตั้งก็ได้
เอาไปเลือกเอา
อืมมันก็ดูดเข้ามาเองอ่ะ
แล้วอะไรนะ เหมียวมีนี่ยังมีจับสามยัง
เห็ดเห็ดเห็ด
บ่รู้คือกันจ้ะ
อะไรแต่งปืนครับผมไปใส่มันกันดีดกันปืนดีดมันจะได้เวลายิงมัน
เอาก่อน เอาแล้ว
ต้องไปดูก่อนแกใช้ปืนอะไร เอ็ม เอ็กซ์ แปด กับ
เอ็กซ์ เอ็ม
อ๋อน้องเจน
ปืนอะไร เอ็ม พี ไฟว์
อ้ายแค่เชิญมานั่นแล้ว มันเป็นแบบนี้ อิหยังบ่เข้าใจ
โอ้ไอวอล
ทำไมไอ้วงไอ้วอลไม่มีเลยวะเนี่ย
ไอวอลเยอะแยะเลยเนี่ยโอ้โหเยอะจริงๆ
เออ
เอาเปล่า แบ่งให้
เอาพี่แต่ผมขอข้ามน้ำไปดู ตรง สถานีรถไฟนี่ก่อน
ข้ามน้ำฟิวสันข้ามไปแล้ว
ฟิวสันว่ายตรงน้ำดิ่งๆเลยไปเคกงาบเอานะ
ทำ quest ยิงโดนเบา
มียา มีกระสุนในอาเพียบเลยพี่เอ้ยสเปซ
มองข้างในยังไม่เจอโดนเลยเนี่ย อ้าวหายไปอีกยิงไม่ทัน
พี่มีเฟียสเหรอ
ก็มีทุกคนนี่ต้องยิงคนละกี่อันยี่สิบหรอ
เหรอ
ใช่
อุ้ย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  อุ้ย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  อุ้ย อุ้ยไม่เจอ
อันนี้เสียงใครนี่ เฮ้ยยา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  ยา
เพียบพี่ยาเนี่ยไม่ต้องห่วง นี่
เอาเฮ้ยไม่เก็บ
ฟาร์มาร์ก
เก็บแล้วนี่นะฟาร์มาสได้แล้ว โอ้ฟาร์มาสยิงเจาะเข้าเอาเกาะข่าวแทบตายเข้าทีละเจ็ดทีละแปด เกาะอะไรมันก็ไม่รู้ เราเกาะสามยังต้านมันไม่อยู่เลย
อยู่ที่เห็ด
ไม่มีตัวเปล่า
ฮะ
มีตัวมีตัวยิงมาทางเราด้วยข้างหลังข้างหลัง
มีเหรอ
ม่อนข้างหลัง
เอาข้างหลังเหรอ
น่าจะแถว สิบห้าหรือเอ็นเรา
โอ้เต็นเต็น เจ๊เหมียว
ไหนวะ มันอยู่นอกวงมาแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
ฟิวฟิวฟิวช่วยหน่อย
ไหนอะ
นี่อยู่นี่
ไปไปไปฟิวสันยิงไปก่อนฟิวสันยิงให้ก่อน
มันวิ่งลงมาชุบเพื่อนมาแล้วเร็วๆ
ฟิวสันยิงให้ก่อน ฟิวสันยิงให้ก่อนเดี๋ยวผมไม่นี่เอง
ไม่ยิงแล้วมา
ยิงไว้ยิงไว้ยิงไว้
มาถึงแล้ว
อยู่หลังบังเกอร์อยู่หลังบังเกอร์
โอ้ยบ่ถูก
อามายังยังอยู่หลังบังเกอร์นะอยู่หลังบังเกอร์ เดี๋ยวเราเดี๋ยวมันก็ต้องเข้ามา
เสร็จไปหนึ่งใครยิงล้มไว้ไม่รู้
เฮ้ยอย่าวิ่งไปวิ่งไปไหม โอ้ยใครวะ
อีกตัวเดียวอีกตัวเดียวอยู่นอกหมอกอยู่นอกหมอก
เฮ้ยอยู่ไหน
อยู่ไหนวะตายยัง
อยู่ตรงต้นไม้เหรอพี่ โคนต้นไม้ตรงไอ้วอ
โอเค ไอ้วอลมันแตกไปแล้วไม่ใช่ อ๋อเจอแล้วไอ้วอลตรงนู้น
โอ้ยอะไรวะ ทำไมยิงไม่เข้าเลย
มันช่วยได้เปล่า
ช่วยแล้วพี่ เอ้ยมันอยู่ไหน
มันอยู่ มันอยู่ไหนอะ
อยู่ไสคือบ่เห็น
ไอ้ห่าเอ้ยตายแล้วตายแล้ว
เจอป่ะ ตายยัง
แตกแล้วพี่
โอเค
แตกแล้ว
โอ้ตายยักษ์ตายเย็น
เออมาอยู่ตรงโคนนั่นเนี่ยอยู่กับหมอกมันก็อยู่หาเอ้ย มันบอกไม่มีทางเลือกมันบอก
รอทยาหมดเลย
ออกมาก็ตาย
โอ้ใครเอายาไปหมด
ดีนะพี่นันมีไอ้วอไม่งั้นน่ะจบเลย ไม่มีไอ้วอเลยเราอะ
เอ๊ะอ๋อผมยังไม่ได้แบ่งให้มอนมอนเดินมานี่ก่อนเออใช่
อืม
หมอกมา
เล่นบ่เก่งสิแล่นนำก้นดอกเด้อ
อุ้ย
<laughs> เป็นตัวประกอบ โอ๊ย
เอ้า
เดินน้ำหนาก็ได้ครับบ่เป็นหยัง
วิ่งสู้
เอ้า ก็แล่นนำก้นหมู่เจ้าล่ะ มันล่ะนำหน้าก่อน
เอาเรียนน้ำหนาเด้ผมจะได้หัวามีคนอยู่หม่องใด
โอ๊ย ก็ตายซั้นตั่ว
เจ้าหลอกกระสุนไง ตัวจี้เป้า
<laughs>
บ่มียาเดะล่ะเนี่ย
เอาบ่มีบ่แบ่งเอาแม่ ไม่อย่า
ขอแน่
เมื่อ
ขอน้ำแน่
เมื่อกี้ใส่ไปเพียบเลย
เอาพี่สันเอา เอาเอาเอาเร็วๆบอกมา
เอาเหี้ยเก็บบ่ได้อีก
เอาทิ้งกระสุน
เอ๊ะวิ่งมาก็ไม่มียานะ
ไม่มีแล้วมันฟาร์มหมดแล้วพี่ โอ้ airdrop airdrop มีอะไรวะมีเอดับไหม
เราต้อง ระหว่างวิ่งว่ายน้ำไป วิ่งจะผ่านไหม
วิ่งเลยพี่วิ่งบนสะพานเลยเดี๋ยวผมลงข้างล่าง
อ้าว
โอ้ airdrop สองอันเลย ไม่ผมจะมาดูเอดับผมจะเล่นเอดับ
โอ้ย
โอ้โชคดี
เอ้า
โอ้ข้างหลังมีตัวข้างหลังมีตัว
มีคนติ
เมียวเมียวลงมาลงมาเฮ้ยมีสิทธิ์
โอ้ ตายตายตาย ขึ้นอืดในน้ำเลย
มันนี่มันนี่ลงมาขอบนี่
โอ๊ย
ก้มลงก้มลง ม่อนม่อนม่อน วิ่งเข้าวงก่อนวิ่งเข้าวงก่อนเราไปเข้าวงตรงนู้นก่อน ยิงต้านไว้ เฮ้ยมันยิงซิกไหนข้างหลังมีตั้งสามตัว อ๋อโอเคเห็นแล้ว
เฮ้ยมันไม่ตายว่ะ เยี่ยมแขกเกาะอะไรวะ
เกาะขาวอะดิ
อยู่ในบ้านในบ้าน โดนหนักแล้วพี่
ผมไม่มียาดิ
แตกยังพี่
ข้างหลังมีอีกนะ
แตกยัง
ยัง แม่งรถมาอีก
หวี มีรถมา อยู่ใดมันยังบ่ทันได้ตายอยู่ติ
อยู่ในบ้าน เฮ้ยมี เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ว่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันเจ็บแล้วมันเจ็บแล้วเร็วๆช่วยคนหนึ่งช่วยคนหนึ่งมันมันอ๋อโอเคล้มละ
ของเจ้าคือบ่ไปยิงโอ้
ฆ่ามันที่ตายจะได้เอาของ
<laughs>
ไม่เป็นไรเข้าวงแล้วเราเข้าวงแล้วไม่ต้องกลัว ใจเย็นได้
โอ้ยตาย
เดี๋ยวเมียวมาแนบแนบกำแพงไว้แนบกำแพงไว้
บ่มียาเด้นี่ไอจักอันแหน่
อ่ะ
อยู่ไหนอะ
นี่เก็บนี่เก็บนี่
ต้นไม้ต้นไม้สามสามศูนย์
สามสามศูนย์
โอ้
โอ้นั่นน่ะ
อุ้ยอะไรวะ เราอยู่ซิ่งนู้นนะ
พี่นานอยู่ไหนอะ
นี่นี่หลังไอ้หลังไอ้
อ้าว
หลังไอโอ้บ่เห็นแลนไกล
สวยเลยยา ยาฉันเกลี้ยงแล้วหมด
โอ้คือหลายคนแท้
ใครเอา เอ อาร์ มานี่นะ เอ อาร์
แม่งไอ้วอก็ไม่มีดันว่ะ
ไอ้บอลผมมีเอาเอา
เฮ้ยมันปะทะกันวะพี่
โอเคโอกาสนี้เราชิงก่อน เข้าในวง
สามสาม
เฮ้ยเฮ้ยตรงนี้
อู้ยาบักหลายเลย
โอเค
เรียบร้อย
ขอบใจ